Mission to The Moon Podcast
ทะยาน คิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชน กับผม โทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโทมัส พิชเยนกับรายการทะยานนะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการทะยานกับผมมาโดยตลอดนะครับในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับ feedback นะครับได้รับคอมเมนต์นะครับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ feedback เนี่ยมีค่ากับเราแล้วก็ทีมงานมากๆนะครับในการที่จะเอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับเราก็เอา feedback ของทุกท่านนะครับแล้วก็คอมเมนต์จากทุกท่านนะครับทั้งที่ได้มีโอกาสเจอกันส่วนตัวนะครับที่ผมได้มีโอกาสเจอกันส่วนตัวแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้คอมเมนต์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆของรายการทะยานมานะครับปีนี้ครับผมแล้วก็ทีมงานครับเราก็เลยมีการนำเอาคอมเมนต์ต่างๆครับมา create รูปแบบของรายการให้มีความน่าสนใจแล้วก็พัฒนาให้มีความแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ท่านจะได้พบกับรายการทะยานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับจะแบ่งเป็น ห้า รูปแบบนะครับรูปแบบของรายการทะยานทั้ง ห้า รูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับท่านจะได้พบกับ ทะยาน เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่งก็เป็นช่วงในช่วงเวลาอ่านข่าวตอนเช้าของรายการ Mission Daily Report นะครับจะมีช่วง เจ็ดโมงครึ่งที่เป็นช่วงที่เอาเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็เรื่องสาระดีๆนะครับที่อาจจะไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับใน เจ็ดโมงครึ่งที่ผมได้นำมาเล่าหลายๆครั้งในรายการ Mission Daily Report ในแต่ละอาทิตย์นะครับมีหลายท่านนะครับที่ให้ feedback นะครับแล้วก็ให้คอมเมนต์ที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับผมแล้วก็ทีมงานครับเราก็มีการคุยกันว่าเราจะดึงเอา เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยแหละครับมาเป็นหนึ่งรายการนะครับเป็นการรวมใน เจ็ดโมงครึ่งหลายๆตอนที่ผ่านมานะครับในแต่ละเดือนนะครับก็จะมีการสรุปให้ฟังนะครับว่าในแต่ละตอนนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวนั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับเป็นการสรุปว่าเรื่องราวเนื้อหาสาระนั้นเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ท่านนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปดูแลคนรอบข้างนะครับนำไปสร้างสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กับชีวิตหรือแม้แต่สังคมอะไรได้บ้างนะครับก็หวังว่า เจ็ดโมงครึ่งที่ผมได้นำเรื่องราวแต่ละครั้งมาเล่าให้ฟังน่าจะช่วยทำให้ท่านได้รับความรู้สึกดีๆในแต่ละตอนไปไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่หนึ่งของรายการทะยานเรียกว่าทะยาน เจ็ดโมงครึ่งนะครับรูปแบบที่สองครับเรียกว่าทะยาน Interview นะครับการ Interview หรือการสัมภาษณ์ของรายการทะยานต่อไปในอนาคตนะครับ เราจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเป็นหลักนะครับแน่นอนว่าการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่าทะยานคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องการบริหารจัดการเพียงอย่างเดียวครับหลายๆอย่างที่จะทำให้เป้าหมายของแต่ละบุคคลหรือแต่ละท่านนั้นสามารถไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยแน่นอนว่าเฉพาะหลักการทางการบริหารจัดการอย่างเดียวเนี่ยคงไม่สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถไปถึงเป้าหมายได้สิ่งที่สำคัญที่สุดภายใต้การบริหารจัดการครับมีเรื่องของการต้องมี passion การต้องมีกำลังใจการจะต้องสู้ไปด้วยกันนะครับงั้นวิธีการปฏิบัติที่ดีหลักการในการดำเนินงานที่ดีครับจะสามารถทำให้หลักการนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นไปอีกถ้ามันมาพร้อมกับแรงบันดาลใจแล้วก็พลังในใจที่จะทำให้ tools ต่างๆ หรือเครื่องมือต่างๆนั้นถูกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นในการสัมภาษณ์แต่ละครั้งครับ เราจะเน้นไปที่เรื่องของการสัมภาษณ์แรงบันดาลใจ ที่มาที่ไปของบุคคลท่านนั้นๆ ว่าก่อนจะมาเป็นวันนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้าง มันต้องมีวิธีคิดแบบไหน วิธีทำแบบไหน ในการเจออุปสรรค ความยากลำบากแต่ละครั้ง สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรค ความยากลำบากนั้นผ่านมาได้อย่างไร แล้วเราก็เชื่อว่าแรงบันดาลใจเหล่านั้นแหละครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกๆท่านได้ประโยชน์ ในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ เพราะว่าในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ผมก็เชื่อว่าแต่ละท่านก็คงประสบปัญหาความยากลำบากนะครับ จากทั้งสังคมแล้วก็เศรษฐกิจไม่มากก็น้อย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็ยังไม่เห็นนะครับว่าโอกาสใหม่ๆนั้นเนี่ยจะสามารถมาถึงได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในการสัมภาษณ์ครับแขกรับเชิญแต่ละท่าน ซึ่งก็เป็นแขกรับเชิญที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับ ก็จะมาให้ความรู้นะครับให้แรงบันดาลใจ ให้สิ่งดีๆ ที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะก้าวจากจุด A ไปที่จุด B ก้าวจากจุดที่ท่านอาจจะอยู่ในปัจจุบัน และอาจจะยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีโอกาสอะไร มันจะมีทิศทาง มันจะมีหนทางไหน ให้ท่านสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ทะยาน Interview ครับจะเป็นจุดที่จะช่วยสร้างมุมมองใหม่ๆ สร้างโอกาสใหม่ๆ สร้าง initiative ใหม่ๆ ให้ท่านสามารถก้าวไปได้นะครับ ซึ่งแขกรับเชิญนะครับที่ตอบรับกลับมาแล้วนะครับในตอนที่หนึ่งครับคุณจะได้พบกับคุณกระทิงเรืองโรจน์พูลผลนะครับประธานของ เค บี ที จี นะครับกสิกรเทคโนโลยีนะครับเราคงจะได้รับฟังคุณกระทิงในหลายๆสื่อแล้วนะครับที่มาคุณกระทิงครับจากเดิมที่ที่บ้านไม่ได้มีแต้มต่ออะไรเลย จนสามารถเป็นนักเรียนทุนนะครับจนสามารถประสบความสำเร็จทุกวันนี้คุณกระทิงทำได้อย่างไรนะครับท่านที่สองครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับเราอาจจะรู้จักคุณหญิงสุดารัตน์ในแง่ของการเป็นนักการเมืองนะครับแล้วก็การทำธุรกิจที่อาจจะ อยู่คู่กับพวกเราคนไทยกันมายาวนานนะครับแต่ที่มาล่ะครับกว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะมาถึงวันนี้ได้ที่ผ่านมาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรขนาดไหนบ้างที่ผ่านมาต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์คำครหานินทาหรือแม้แต่กระทั่งอุปสรรคที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอแล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก้าวผ่านมาได้อย่างไรนะครับท่านที่สามครับพี่เตาครับบรรยงครับจะมาเล่าให้ฟังครับเราพบเห็นพี่เตาในหลายๆสื่อนะครับพี่เตาเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์แล้วสนุกมากๆนะครับแต่ก็อยากรู้ครับว่ากว่าพี่เตาจะมาถึงวันนี้ถ้าเป็นเครื่องดื่มก็ต้องบอกว่าพี่เตาเนี่ยคืออาจจะเป็นวิสกี้ชั้นดีนะครับที่ถูกบ่มมาเต็มที่แล้ววันนี้พร้อมให้ทุกคนที่จะได้ลิ้มรสเข้าไปนะครับว่ารสชาติของบุคลากรบุคคลระดับประเทศที่ผ่านการบ่มเพาะความรู้ความสามารถพบเห็นประเทศในการพัฒนาประเทศต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ได้แล้วเนี่ยพี่เตาจะมีมุมมองที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรภายใต้สถานการณ์ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากนี้ไปก็ยังมีแขกรับเชิญอีกมากมายครับที่ได้รับการตอบรับมาแล้วนะครับแต่ถ้าเล่าก็คงไม่หมดวันนี้นะครับอันนี้คือรูปแบบที่สองนะครับของรายการทะยานชื่อว่าทะยาน Interview นะครับรูปแบบที่สามครับแน่นอนครับธุรกิจของผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของผมนะครับที่อยู่กับ gadget ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะครับมากมายนะครับรายการทะยานรูปแบบที่สามทะยานรีวิวนะครับจะพาทุกท่านไปรีวิว อุปกรณ์ อาจจะเป็นอุปกรณ์จะล้ำหรือไม่ล้ำก็ตาม แต่แน่นอนว่าคงเป็นอุปกรณ์ที่มีความน่าสนใจ เป็นอุปกรณ์ไลฟ์สไตล์รอบตัว อาจจะมีเทคโนโลยี หรืออาจจะไม่มีเทคโนโลยีก็ได้ แต่แน่นอนว่ามันต้องเป็นสิ่งที่น่ารู้เหมือนกันว่าของเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งสถานที่หรือจะเป็นอะไรก็ตามครับ มันมีอะไรดีครับ มันมีมุมอะไรที่น่าสนใจ ผมพาทุกท่านไปรีวิว ไม่ได้เป็นรีวิวแบบลงลึก detail ดูสเปค ดูอะไรที่มัน hardcore ซึ่งหลาย ๆ ท่านคงอาจจะทำได้ดีกว่าผมนะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไปดูมุมที่น่าสนใจครับว่าไอ้ของสิ่งนี้เนี่ยถ้าคุณเอาไปใช้ดูบ้าง หรือแม้อาจจะไม่ไม่ได้อยากใช้นะครับ แต่อยากจะรู้ว่ามันใช้งานอย่างไร มันมีประโยชน์กับคนอื่นยังไงนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูในรูปแบบที่สามครับทะยานรีวิวครับรูปแบบที่สี่ของรายการทะยานคือทะยาน On-site ครับ ผมจะพาท่านไปดูในสถานที่นะครับที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าอาจจะสร้างเปิดมุมเปิดโลกใหม่ๆที่หลายๆท่านแน่นอนว่าผมก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ท่องโลกกว้างมาเท่ากับบางท่านที่ติดตามรายการทะยานอยู่แล้วหรือติดตามทาง Mission to the Moon อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทะยาน On-site ครับผมจะพาท่านไปดูในมุมอื่นที่แตกต่างออกไปนะครับ เช่นอาจจะเป็นในสถานที่ที่ท่านอยากจะไปไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทเป็นชายทะเลเป็นสถานที่ที่ไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นสถานที่คาเฟ่ร้านอาหารสถานที่อะไรก็ตามครับที่เป็นเป็นไลฟ์สไตล์ที่ทุกท่านสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบเดียวกันได้เหมือนกันเราจะไปดูกันครับว่าทะยาน On-site ที่เป็นรูปแบบที่สี่นั้นเนี่ยจะพาท่านไปสถานที่แปลกๆใหม่ๆแบบไหนบ้างก็ขอให้มาติดตามกันนะครับแล้วก็รูปแบบที่ห้าครับรูปแบบที่ห้ารายการทะยานหนึ่งภาพเล่าเรื่องนะครับหนึ่งภาพเล่าเรื่องจะเป็นมินิ เจ็ดโมงครึ่งนะครับผมจะเลือกวันละหนึ่งภาพครับขึ้นมาเล่าว่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพนี้มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างภาพบางภาพครับสามารถที่จะอธิบายแทนคำได้เป็นล้านๆคำอธิบายแทนความรู้สึกได้ยิ่งกว่าเสียงเพลงบางเสียงเพลงนะครับอธิบายความรู้สึกได้ยิ่งกว่าการสัมมนาฟังสัมมนาเป็น ชั่วโมงชั่วโมงนะครับภาพบางภาพมีพลังที่จะสร้างแรงบันดาลใจทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างอยากลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอยากลุกขึ้นมาแก้ปัญหาบางอย่างให้ข้ามไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือกมานะครับวันละหนึ่งภาพมาเล่าให้ฟังเป็นคล้ายๆกับมินิ เจ็ดโมงครึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้แต่ละวันของคุณครับเข้านอนหลับฝันดีและก็ได้ความรู้สึกดีๆเป็น self healing จากผมรายการทะยานแล้วก็ทีมงานทุกคนใน Mission to the Moon หลังจากนี้ไปครับก็ขอฝากรายการทะยานนะครับให้ทุกๆท่านได้ติดตามต่อไปและที่สำคัญครับไม่ว่าท่านจะมี feedback มีคอมเมนต์ใดๆที่อยากจะให้เรานำไปพัฒนาต่อขอให้อย่ารีรอนะครับไม่ว่าจะเจอผมที่ไหนนะครับหรือว่ารับฟังผมในช่องทางใดก็ตามนะครับสามารถที่จะให้แนวทางนะครับที่เราจะนำมาพัฒนาต่อไปเพราะเราก็อยากให้รายการทะยานแล้วก็ Mission to the Moon เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเป็นกำลังใจนะครับทำให้ทุกๆท่านสามารถที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความดีต่อใจให้กับทุกท่านแล้วพบกันในรายการทะยานนะครับคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนกับผมโทมัสพิชเยนขอบคุณครับ
Mission to the Moon Podcast.
ทะยาน คิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชน